ค่ะขอบคุณนะคะมากันเยอะขนาดนี้อยากเลือกตั้งกันแล้วใช่ไหม ีอยกันนนต้เวลาอยู่บนเวทีจับไม์ไฟสองหน้าเห็นแล้วมันนึกถึงบรรยากาศหาเสียงเมื่อปีที่แล้วคารวาเลือกตั้งของเราใครจำได้ บูดลัจที่สองนกันนะคะขอบคุณทุกคนที่ออกมาและขอบคุณช่วยกันแชร์ระยองก็ไม่แพ้ด้วยเช่นกันเราเห็นปรากฏการณ์ของระยองมาแล้วในการเลือกตั้งใหญ่เมื่อปีที่แล้วการเลือกตั้งใหญ่เมื่อปีที่แล้วชาวระยองสร้างปรากฏการณ์ทะเชื่อมภูเขาทะยาทะเลล่องช้างช่างบ้า ทีไปแล้วนะคะอชู่คนอพลังของนละยองค่ะนี่คือการเมืองแห่งความหวังนี่คือการเมืองแห่งอนาคตและนี่คือการเมืองตามดที่เป็นทาได้การเมืองของอนาคตแล้วค่ะตั้งแต่อนาคตใหม่ค่ะจนมาถึงวันนี้เป็นพักประชาชนพวกเราต่อสู้คำสบประมาทที่บอกว่าไม่มีทางทำได้หรอก เป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะได้สอสอคนธรรมดาที่เข้ามาชมไลฟ์ด้วยกัรแบบที่ระยองแบบนี้เราเคยได้ยินคำสุนหมาดนี้ตั้งแต่ปี62มาจนปี66เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมีคนอยากจะมาร่วมทำงานการเมืองมีคนธรรมดาอยากจะมาทำงานการเมืองกับอนาคตใหม่ก้าวไกลและพักประชาชนเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนธรรมดาอย่างพว เราอย่างสอสอระยอง5คนที่คุณก็เห็นอยู่ว่าพวกเขาคือคนธรรมดาจะมาทำการเมืองได้และนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องต่อสู้กับคำสดประมาทเหล่านั้นตั้งแต่อนาคตใหม่จนมาก้าวไกลและวันนี้เป็นพักประชาชนทุกท่านคะแต่นี่คือการเมืองแห่งความหวังค่ะการเมืองแห่งความเป็นไปได้ค่ะเราทำให้เห็นมาแล้ว และพิสูจน์มาแล้วในการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วว่าเราสามารถที่จะมีคนธรรมดาเป็นนักการเมืองเป็นผู้แทนของประชาชนในจังหวัดระยองยกทั้งจังหวัดมาแล้วขอเสียงปรบมือให้ทุกคนอีกครั้งและนี่คือการเมืองแห่งความเป็นไปได้มันได้พิสูจน์แล้วเมื่อทุกคน เหลืออีกไม่กี่วันแล้วจะถึงวันที่อำนาจจะคืนกลับมาอยู่ในมือของพวกเราอีกครั้งใช้อำนาจที่อยู่ในมือของพวกเราสร้างการเปลี่ยนแปลงสร้างประวัติศาสตร์ให้กับคนระยองร่วมกันทำได้ไม่ได้ครั้งต่อไปครั้งที่แล้วเราได้สอนต่อแล้วห้าคนครั้งต่อไปขออีกครั้งได้ ยังเลยค่ะขออีกครั้งขยื่นภูเขาให้เราอีกครั้งขย่าวทะเลให้เราอีกครั้งล้มช้าให้เราอีกครั้งและหักปากกาเซียนเลือกนายกอบจรครั้งนี้เลือกพี่ถัง,งทรงธรรมให้เราอีกครั้งได้ไหมนนเลือกสอ,อบจด้วยนะคะนนก็คือวันที่หนึ่งกุงพาเรามีเลือกทั้งสออบจ และเลือกนายกบอบจอด้วยนะคะก็ต้องฝากบอกทุกคนค่ะวันนี้ขอเช็คเสียงกันนิดนึงไหนใครมาจากบ้าน่ายมีไหมขอเสียงหน่อยสวัสดีใครมาจากวุจันทรขอเสียงหน่อยสวัสดีท่านที่ชมไลฟ์อยู่ด้วยตอนนี้นะคะอย่าให้เสียงเป่า่ะเค้าวที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะตอนนี้ใครมาจากอำเภอเมืองลพบุรีสวัสดะท่าที่ชทุกทุกคนคะ่ะ ขอบคุณที่ช่วยส่งหัวใจแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันแชร์ไลฟ์ด้วยค่ะอย่าให้เสียงเบาอะเขาขอเสียงอีกครั้งมากันครบทั้งจังหวัดมากันทุกอำเภอมีอยู่แปดอำเภอใช่ไหมค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะทั้งร้อยท่านนะคะร้อยสิบท่านในวอนนี้นะคะ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับว่าที่ผู้สมัครสอบประจของเราค่ะังนะคะวันนี้มากันทั้งจังหวัดขออย่างหนึ่งได้ไหมเอาขาดไปหนึ่งอำเภอนน่อำเภอ้คนพัฒนามาหรือเปล่าขอเสียงหน่อยโอ้โหขอขอบคนที่เป็นกำลังใจที่ส่งให้กันนะคะขอบคุณค่ะโอ้โหเสียงดังมากมาทั้งจังหวัดนะคะวันนี้ ข <Private. S 2> อหนึ่งคำมั่นสัญญากับเราได้ไหมกลับบ้านไปไปบอกคนที่บ้านกลับบ้านไปไปบอกคนรู้จักกลับบ้านไปไปบอกคนที่บ้านบอกคนในตลาดบอก ตอนนี้ที่รับชไลฟ์ด้วยการต่อสเอเอนะคะเรามาอยู่แล้วนะคะตรงนเทื่อนั้นเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครนายกจของบมาเปะชาชนจังหวัดระยองด้วยกันกลับมาสร้างการเมืองที่มีความหวังให้ขับระยองด้วยกันบอกลูกบอกหลานเราทำกันเองแค่นี้ไม่ได้กลับไปบอกคนรู้จักค่ะกลับไปบอกคนข้างบ้านค่ะ กลับไปบอกญาติที่น้องค่ะบอกพวกเขาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรถ้าเป็นคนระยองวันที่ถึงกรุงพากลับบ้านมาจังหวัดระยองกลับมาเลือกตั้งกลับมากําหนดอนาคตของคนระยองไปได้วยกันค่ะและที่ฉันอยากจะบอกแบบนี้ค่ะว่าการเลือกตั้งที่กําลังจะมาถึงไม่ใช่แค่การเลือกตั้งเท่านั้น การเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงครั้งนี้คือการกำหนดอนาคตของพวกเราคนละยองต้องบอกว่านี่คือเดิมพันที่สำคัญมากๆของคนละยองดังนั้นทำกันแค่ที่นี่ไม่ได้กลับไปบอกคนที่บา้านกลับไปบอกคนรู้จักชวนคนละยองทั้งจังหวัด การเลือกนายกอบจอเลือกสอบจอจากพักประชาชนอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วค่ะจะได้เบอร์อีกไม่กี่วันแล้วอำนาจจะอยู่ในมือของพวกเราอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เมื่อได้เบอร์แล้วเดี๋ยวว่าที่ผู้สมัครนายกอบจอสอบจอจะเอาตัวไปหา จะเอาหน้าไปเจอและเอาเบอร์ไปบอกไม่ใช่แค่นั้นค่ะแต่จะเอานโยบายไปบอกกับทุกคนว่าเรามีนโยบายที่จะออกแบบชีวิตให้กับคนระยยงได้อย่างไรบ้างเราเคยเห็นการเมืองที่พูดคุยกันด้วยเรื่องนโยบายไหม30ปีที่ผ่านมามีการหาเสียงกันด้วยนโยบายไหมคะไม่เคยได้ยินไม่รู้ เขาจะออกแบบเมืองให้เราอย่างไรผังเมืองใครจะเป็นคนกําหนดและการออกแบบจัดการน้ําใครจะเป็นคนดูแลไม่เคยบอกว่าการจัดการขยะจะออกแบบให้กับพวกเราอย่างไรการขนส่งสาธารณะนะการสาธารณะสุขที่ดีจะออกแบบอย่างไรและนี่คือครั้งแรกที่เราจะเห็น การออกแบบชีวิตกำหนดชีวิตให้กับคนรยอมด้วยการพูดถึงนโยบายและนี่คือการเลือกตั้งครั้งแรกที่เราจะเห็นนายกอบจที่ต้องหาเสียงกันด้วยนโยบายพ่อแม่พี่น้องคะนิฉันต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าเงินงบประมาณ3,000ักว่าล้านเนี่ยเยอะไหมคะ ปีหนึ่งสามพันล้านนี่เยอะไหมเยอะสี่ปีเป็นเงินเท่าไหร่ช่วยคำนวณให้หน่อยตีว่าหมื่นล้านก็ได้ตีว่าหมื่นล้านก็เยอะแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์คือเงินภาษีเงินที่มาจากยาดเหนือแรงงานของพวกเราทุกคนดังนั้นให้พวกเราทุกคนได้กำหนดอนาคตของพวกเราเองเลือกตั้งครั้งน,นี้เลือก ใช้อำนาจที่อยู่ในมือของพวกเราสร้างประวัติศาสตร์ให้กับพลเรี่ยงใช้อำนาจในการเป็นเจ้าของผืนแผ่นดินนี้ร่วมกันในการกำหนดอนาคตของพวกเราและส่งต่ออนาคตที่ดีของพลเรยียงให้กับลูกหลานเราเรือกตั้งทางนั้ คนต่อไปเป็นคนที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะต้องบอกว่ารู้จักกันดีเพราะว่าเป็นนักการเมืองที่เป็นดารานักแสดงได้นิดหน่อยค่ะแล้วก็พ่วงตําแหน่งพ่วงตาแหน่งรองโฆษกของพระประชาชนด้วยรู้จักกันไหมคะรู้จักไปพบกับเขาค่ะคุณเท็ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ